ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกข้อมูลโครงการ Life ลาดพร้าวจาก AP thai ครับ โครงการนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันไปพร้อม ๆ กันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ ผมจะนำเอาข้อมูลโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมที่น่าสนใจเนี่ย มาเจาะลึกข้อมูล เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะฮะประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่สนใจโครงการนั้นๆครับ และโครงการนะฮะที่เราเลือกมาคุยกันในวันนี้ คือโครงการ Life ลาดพร้าวจาก AP thai ครับ ตัวโครงการนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ เริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นของโครงการก่อนนะครับ โครงการ Life ลาดพร้าวนะครับ เป็นโครงการจาก Developer AP ไทยจำกัดมหาชนนะครับสถานที่ตั้งโครงการนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กทม นะครับ โครงการนี้นะฮะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ เจ็ด ไร่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะฮะ ลักษณะตัวอาคารนะครับ เป็นอาคารคอนโดมิเนียม high-rise สอง อาคารนะครับ โดยจะแบ่งเป็น Tower A กับ Tower B ครับ Tower A เนี่ยนะฮะสูง สี่สิบห้า ชั้น ส่วน Tower B สูง สี่สิบหก ชั้นครับจำนวนยูนิตทั้งหมดในโครงการนะฮะแบ่งเป็นแต่ละ Tower ก่อนนะฮะ Tower A เนี่ยนะฮะมีจำนวนยูนิตทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบสาม ยูนิตด้วยกันครับ ส่วน Tower B เนี่ยมีจำนวนยูนิตทั้งหมด เก้าร้อยเก้า ยูนิตครับ รวมสอง Tower เนี่ยทั้งโครงการนะฮะมีจำนวนยูนิตทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ยูนิตด้วยกันครับ มาถึงเรื่อง type ห้องนะครับของโครงการ Life ลาดพร้าวกันบ้างนะฮะ ห้องเนี่ยนะฮะจะมีอยู่เป็น สี่ type หลักๆครับ type แรกคือห้องสตูดิโอนะฮะที่มีขนาด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ type ที่สองนะครับคือแบบ one bedroom นะฮะขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร แบบที่สามนะครับคือ two bedroom นะฮะจะมีไซส์ตั้งแต่ สี่สิบแปด ไปจนถึง เจ็ดสิบสี่ ตารางเมตรครับ และสุดท้ายนะครับเป็นห้อง duplex นะครับห้อง สอง ชั้นนั่นเองนะฮะก็มี สี่ type สตู one bed two bed duplex นะครับทีนี้ฮะผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยถึงเรื่องการจัดวาง layout ของโครงการ Life ลาดพร้าวนะฮะและ Facility ต่างๆ ในตัวโครงการนี้กันบ้างครับ ตัวโครงการ Life ลาดพร้าวนะฮะเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise นะครับสองอาคารที่แบ่งเป็นอาคาร A อาคาร B อย่างที่ผมบอกไปนะฮะทั้ง สอง อาคารเนี่ยสูง สี่สิบห้า ชั้น แล้วก็ สี่สิบหก ชั้น ก็คือเป็นตึกสูงหมดเลยนะฮะคือเมื่อเราเข้ามาในตัวโครงการนะครับดูจาก Master Plan นะครับเราจะมาเจอกับอาคาร A ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเจออาคาร B นะฮะซึ่งระหว่างตรงกลางเนี่ยจะมีการจัดวาง landscape ไว้อย่างสวยงามนะครับมีการใส่ต้นไม้ให้ความร่มรื่นกับลูกบ้านภายในตัวโครงการนะครับมาเริ่มกันที่อาคาร A ก่อนนะครับอาคาร A เนี่ยพอขับรถเข้ามาจะเจอกับโซน drop off นะฮะซึ่งจะเชื่อมต่อไปกับส่วนอาคารข้างในนะเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเจอกับ Iconic Lobby Co-working Space นะครับ Share Space โถงลิฟต์แล้วก็ห้อง Mail Room ครับในส่วนของชั้น สอง ถึงชั้น สิบ ของอาคาร A นะครับจะเป็นชั้นของที่จอดรถทั้งหมดเลยนะครับแล้วชั้นพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ชั้น สิบเอ็ด ไปจนถึงชั้น สี่สิบสี่ นะครับ และพอขึ้นมาข้างบนชั้น สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดและของอาคาร A นะฮะ จะเป็นชั้นที่มีการวาง Main Facility ของโครงการนี้เอาไว้ครับ ซึ่งข้างบนชั้น สี่สิบห้า นี้นะครับ ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำนะครับ ที่นั่งให้นั่งเล่นพักผ่อนเป็น Sky Social Club นะครับ Sky Cabana นะครับ ห้อง steam ห้องซาวน่านะฮะ ซึ่งข้างบนชั้น สี่สิบห้า เนี่ยครับ จะมีชั้นลอยด้วยนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่า Theater House นะฮะ ก็ลูกบ้านสามารถขึ้นมาใช้บริการกันได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอาคาร B กันบ้างนะฮะ อาคาร B นี่เหมือนกันเลยนะฮะ จริงๆ การวาง layout อาคาร A อาคาร B เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ อาคาร B พอมาเจอปุ๊บก็จะมีโซน drop off เหมือนกันนะฮะ เข้าไปในอาคารนะฮะ ข้างในก็จะมี Iconic Lobby Co-working Space Share Space โถงลิฟต์ แล้วก็ Mail Room ต่างๆเนี่ยเหมือนกับอาคาร A เป๊ะเลยนะฮะ ซึ่งในส่วนชั้น สอง ถึงชั้น สิบ ของตัวอาคารเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอาคารลานจอดรถนะครับ เหมือนกับอาคาร A อีกแล้วฮะ ซึ่งเราลองรวมนะครับพื้นที่จอดรถทั้งหมดของโครงการไลฟ์ลาดพร้าวนี้เนี่ยเขาจะให้เปอร์เซ็นต์ที่จอดรถนะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับซึ่งในส่วนชั้นพักอาศัยนะฮะจะเริ่มตั้งแต่ชั้น สิบเอ็ด ไปจนถึงชั้น สี่สิบห้า เลยนะครับของอาคาร B นะฮะบนชั้น สี่สิบหก นะครับซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของอาคาร B เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่วาง Main Facility นะฮะของตัวโครงการเอาไว้นะครับซึ่งการออกแบบมันก็จะเหมือนกับอาคาร A เลยครับมีที่นั่งพักผ่อนนะฮะไว้ชมวิวบนดาดฟ้านะฮะมีสระว่ายน้ำ Sky Social Club Panoramic Health Club Multipurpose Room ห้อง steam ห้องซาวน่าก็คือว่าการวางอาคาร A กับอาคาร B ครับค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากนะครับต่างกันแค่ว่าอาคาร B สี่สิบหก ชั้น อาคาร A สี่สิบห้า ชั้นครับมาคุยถึงเรื่องสถานที่สำคัญนะฮะโดยรอบโครงการไลฟ์ลาดพร้าวกันบ้างนะครับตัวโครงการนะฮะตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินเลยฝั่งขาที่จะไปยูเนียนมอลล์นะครับจุดสังเกตที่ง่ายที่สุดคือฝั่งตรงข้ามของเขาเนี่ยจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะซึ่งถ้าต้องบอกว่าทำเลที่ตั้งของเขาเนี่ยการเดินทางนะฮะ การเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะเนี่ยก็สะดวกสบายมากนะครับรถเมล์รถประจำทางเนี่ยมีหลายสายให้เลือกใช้บริการกันนะครับแล้วจากหน้าโครงการเนี่ยก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้านะฮะโดยสถานีที่ใกล้กับโครงการที่สุดนะครับคือสถานี บี ที เอส สถานีห้าแยกลาดพร้าวครับเดินออกโครงการมานิดเดียวเนี่ยก็ถึงตัวสถานีแล้วนะครับอีกทั้งอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมี เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธินด้วยนะก็คือสามารถใช้เส้นทางรถไฟฟ้าได้ถึงสองสายครับทั้ง บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เลยนะครับสะดวกสบายมากฮะมาถึงเรื่องการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวกันบ้างนะครับตัวโครงการเนี่ยสามารถเดินทางขึ้นทางด่วนได้อย่างสะดวกสบายมากเลยนะฮะถ้าเราใช้รถยนต์ส่วนตัวนะประมาณสิบนาทีเนี่ยก็ถึงทางขึ้นทางด่วนแล้วนะฮะอีกทั้งตัวโครงการนะฮะยังสามารถเชื่อมต่อไปยังโซนลาดพร้าวถนนวิภาวดีนะฮะถนนพหลโยธินถนนเกษตรนะครับถนนรัชโยธินได้อย่างสะดวกสบายมากๆครับก็คือไอ้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยทุกคนอาจจะทราบว่ามันเป็นถนนที่การจราจรหนาแน่นมากๆเลยนะฮะแต่ไอ้โครงการนี้เหมือนกับเขาอยู่ใจกลางความหนาแน่นตรงนั้นแล้วดังนั้นเราจึงเดินทางเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆได้อย่างสะดวกสบายครับในส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะฮะและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่อยู่ล้อมรอบโครงการนี้ไว้ ก็คือต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยไอ้พวกเรื่องห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับตัวโครงการตั้งอยู่นี้ใช่ไหมฮะด้านหน้าเป็นยูเนียนมอลล์ฝั่งตรงข้ามเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวถอยกลับไปหน่อยก็เจอโลตัสนะครับก็คือห้างใหญ่ต่างๆเยอะไปหมดเลยนะฮะอีกทั้งนะครับร้านอาหารในเส้นลาดพร้าวเยอะมากเลยนะครับความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะครับห้างสรรพสินค้าร้านอาหารต่างๆต้องเรียกว่าโอเคมากๆเลยครับสำหรับโครงการไลฟ์ลาดพร้าวนี้นะครับทีนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องราคาขายนะฮะและราคาเช่าของโครงการไลฟ์ลาดพร้าวกันบ้างครับว่าเขามี range ราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะฮะก่อนอื่นต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมจะ พูดต่อไปนี้ครับเป็นข้อมูลที่ผมทำ research มานะฮะเป็นข้อมูลนะฮะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับราคาซื้อขายเฉลี่ยที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับไปจนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับซึ่งราคานี้มันจะแตกต่างกันออกไปนะฮะตาม type ห้องไซส์ห้องนะฮะชั้นของห้องและการตกแต่งภายในห้องนะครับแต่ก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องนะครับคือเรื่องราคาเช่านะฮะราคาเช่าของโครงการ Life ลาดพร้าวเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปจนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเลยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็เหมือนกับราคาขายแล้วครับมันขึ้นอยู่กับสภาพห้องชั้นห้องไซส์ห้องนะฮะประมาณนี้นะครับราคาก็จะ vary ต่างกันไปนะ ดังนั้นมันจึงมาถึงเรื่องต่อมาครับว่าถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของห้องสักห้องหนึ่งในโครงการ Life ลาดพร้าวเนี่ยเราจะต้องมีการจัดเตรียมเงินนะฮะวางแผนเก็บตังค์ยังไงบ้างวันนี้ผมจะมาทำการ financing ให้ดูครับ สมมุตินะฮะราคาเริ่มต้นของโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านบาทจริงๆไม่ได้สมมุติหรอกครับเป็นราคาจริงเลยนะราคาเริ่มต้นห้องสตูนะครับ สามจุดห้า ล้านบาทนะฮะกำหนดว่าเราจะกู้ขอสินเชื่อธนาคารนะครับโดยใช้ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งสัญญาอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและระยะเวลาการกู้ สามสิบ ปีเต็มนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งสัญญาหรอกนะครับยิ่ง สาม ปีแรกเนี่ยเราจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกครับอาจจะเป็น สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้เลข เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเป็นค่า factor เผื่อเหลือความปลอดภัยให้เราแล้วกันนะครับนะดังนั้นเมื่อเราเอาตัวเลขทั้งหมดนะครับเข้ามาคำนวณในสูตรนะครับเงินต้น สามจุดห้า ล้านอัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สามสิบ ปีนะครับจะได้ว่าเราจะต้องผ่อนชำระธนาคารประมาณเดือนละ สองหมื่นสามพัน บาทครับดังนั้นเนี่ยสำหรับใครนะฮะที่กำลังเล็งๆห้องสตูดิโอห้องไซส์เล็กสุดของโครงการไลฟ์ลาดพร้าวไว้เนี่ยคุณจะต้องมีเงินนะฮะจ่ายธนาคารต่อเดือน สองหมื่นสามพัน บาทนะครับมาถึงเรื่องความเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับโครงการไลฟ์ลาดพร้าวกันบ้างนะฮะ สำหรับผมนะจุดเด่นข้อแรกของโครงการนี้คือเรื่องทำเลครับโครงการตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินนะฮะคือฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้หลายคนที่เคยสัญจรไปมาคงรู้อยู่แล้วว่าถนนเส้นนี้รถติดมากนะครับติดสุดๆไปเลยดังนั้นเนี่ยการที่โครงการมันตั้งอยู่ตรงนี้มันจึงช่วยลดระยะเวลาการเดินทางดีมากๆนะฮะไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในโซนลาดพร้าวคุณจะทำงานอยู่โซนรัชโยธินนะฮะหรือบริเวณรอบๆเนี้ยถ้าคุณมาพักที่โครงการนี้คุณสามารถเดินทางไปต่อได้อย่างสะดวกสบายมากนะคุณไม่ต้องรถติดมายาวๆคุณมาอยู่ตรงใจกลางความติดแล้วนะฮะดังนั้น location ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากอีกทั้งนะครับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยเขาอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าถึงสองสายนะทั้ง บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ซึ่ง สอง เส้นนี้มันจะสามารถไปในตัวเมืองที่แตกต่างกันนะไม่ต้องไปต่อรถคุณเข้าใจไหมถ้าคุณจะไป เอ็ม อาร์ ที คุณก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที เลยไม่ต้องไปต่อ คุณจะไป บี ที เอส คุณก็ขึ้น บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวได้เลย ดังนั้นเนี่ยทั้งการเดินทางนะครับความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ โดยรอบโครงการเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะราคาต่อตารางเมตรนะฮะสำหรับตอนนี้นะณข้อมูล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาเริ่มต้นเนี่ยตารางเมตรละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ผมว่ามันยังไม่สูงมากนะครับ ยังพอที่จะจับต้องได้อยู่นะครับ ซึ่งอนาคตผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนะ แต่มีท่าทีว่ามันน่าจะไปต่อแน่ๆนะครับ เนื่องด้วยหลายปัจจัยนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่สนใจโครงการ Life ลาดพร้าวนี่นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของโครงการเลยนะครับ หรือถ้ามีโอกาสนะฮะ ถ้าเขาเชิญผมไปนะ ผมก็จะไปรีวิวแบบเต็มให้ดูอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะฮะ ผมจะทำการอัปโหลดคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย รีวิวอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจให้คุณดูกันอีกนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ